แรงดูดครูมาเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ค่ะครูตั้งจิตตัวเองใหม่ว่าโอเคสิบล้านมันแช่แป้งนอนมาอยู่แล้วครูเห็นภาพตัวเองเงินเข้าสิบล้านหรือมากกว่าด้วยซ้ำส่วนใหญ่ครูจะไม่ค่อยคิดพอดีนะคะเช่นขาดสิบแต่ครูจะแบบเห็นภาพไปสามสิบ ห้าสิบหรือร้อยแบบครูจะครูจะ ครูจะเห็นมันไปเยอะมากกว่านะคะเสร็จแล้วสิ่งที่ครูทำครูมาบอกว่าตัวเองคู่ควรเพราะอะไรครูยกระดับจิตตัวเองเพราะสิตาว่าเธอเป็นคนดีสิตาว่าเธอช่วยคนเยอะมากสิตาว่าเธอร่าเริงแจ่มใสสิตาทุกๆวันเธอมีการให้ที่ยิ่งใหญ่เธอเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมมากเลยสิตาเธอเห็นไหมว่าผู้คนเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเธอเยอะมากเลยสิตาเธอดูสิผลบุญของเธอส่งผลตลอดเวลาเลยนะสิตาเธอรู้ไหมยิ่งเธอสร้างคุณค่ากับผู้คนมากเท่าไหร่ยังไงเธอก็มั่งคั่งแน่นอนเป้าหมายที่เธอตั้งหรอแม่งโคตรง่ายแม่งโคตรสบายเลยจักรวาลแห่งนี้มั่งคั่งเหลือเฟือและเพียงพอสำหรับทุกคนเธอก็เป็นคนหนึ่งที่คู่ควร สิตาเธอรู้ไหมเรื่องราวดีๆมากมายเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีจะมาเร็วกว่าที่ขอและมากกว่าที่คิดสิตาเธอจงสบายใจเถิดเป้าหมายที่เธอทำเนี่ยมันได้อยู่แล้วครูจะทำโปรแกรมแบบนี้กับตัวเองจนระดับจิตใจเรายกฟูมาค่ะเสร็จแล้วครูจะทำอะไรต่อรู้ไหมคะ